สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ มาซาดะอิชินะครับบุกแคมป์จูบิโร่ดูฟอร์มปรเมศอาจวิไล เดินสายดูฟอร์ม มาซาดะอิชินะครับเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นของทีมชาติไทยของเราได้บินกลับบ้านเกิดช่วงพักเบรกลีกก่อนแวะชมการฝึกซ้อมของปรเมศอาจวิไลแข้งจูบิโร่อิวตะพร้อมเปิดใจผ่านสื่อญี่ปุ่นคาดหวังให้แข้งรุ่นใหม่ก้าวขึ้นไปเป็นกำลังหลักลุยฟุตบอลโลกปี 2030 มาซาดะอิชินะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่นอย่างแอตเลติก ว่าการเดินทางกลับมาญี่ปุ่นของมาซาดะอิจิอิผมได้อยู่ที่ญี่ปุ่นตลอดเดือนกรกฎาคมแต่ผมอยากให้เขาปรเมศกลายเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมชาติไทยผมเลยตั้งตารอคอย การไม่ได้เห็นเขาลงเล่นในแมตช์ทางการเลยมาดูเขาซ้อมดูว่าเป็นยังไงบ้างและก็แวะมาทักทายอยากให้เขาเข้าร่วมกับทีมชาติไทยด้วย คิดอย่างไรกับการปรับตัวของปรเมศที่ได้เห็นด้วยตาตนเองผมคิดว่าเขายังคงเก่งเหมือนเดิมนะครับผมหวังว่านักเตะ รุ่นของเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำและนำทีมชาติไทยในอนาคตน่าเสียดายที่ทีมชาติไทยไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2016 อีกต่อไปดังนั้นในขณะที่เรากำลังก้าวไปสู่การเปลี่ยนแปลงของเจเนอเรชันใหม่ก่อนการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2030 ผมเชื่อว่าเจเนอเรชันของพวกเขาจะเป็นแกนหลักของทีมดังนั้นในแง่นี้ผมจึงคาดหวังกับพวกเขาอย่างมากปรเมศอาจวิไลยังทำได้เพียงแค่นั่งสำรองในการมาเล่นที่ญี่ปุ่นในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากเขาได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของเทคนิคและอย่างที่เขาพูดไปก่อนหน้านี้อาจจะต้องปรับเรื่องเกมรับเขาก็เริ่มทำได้ดีเช่นกันดังนั้นผมมองว่าเขาจะปรับปรุงได้ดีมากขึ้น งานในทีมชาติไทยมีอะไรรออยู่บ้างเดือนกันยายนนี้จะมีการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 51 ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศไทยโดยมีสีชาติทำการแข่งขันและเป็นการแข่งขันที่ใกล้เวลาไทยลีกจะเริ่มเปิดฤดูกาลช่วงกลางเดือนสิงหาคมลีกยังไม่เปิดผมเลยกลับมาญี่ปุ่น1เดือน นอกจากปรเมศตอนนี้สุภโชคสารชาติอีกคนที่อยู่กับซัปโปโรในเจลีก 2 ส่วนที่เหลือกลับไปไทยหมดแล้วก่อนหน้านี้ก็เคยมีนักเตะอยู่กับเซโซโอซาก้ากับเอฮิเมะ FC ผมเลยคาดหวังกับปรเมศและสุภโชคไว้สูงมาก ไทยฟอร์มดุนะครับทีมชาติไทยของเราถล่มคู่แข่งถึง 10-0 ทะลุรอบรองชนะเลิศฟุตซอลทีมชาติไทยของเราโชว์ฟอร์มสุดโหดไล่ถล่มทีมชาตินิวซีแลนด์ไปถึง 10-0 ในเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายของศึกคอนติเนนตัลฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ 2025 ส่งผลให้ทัพโต๊ะเล็กไทยของเราเก็บได้ 6 แต้มเต็มจาก 2 นัดคว้าแชมป์กลุ่ม A อย่างเด็ดขาดพร้อมตีตั๋วผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปพบกับทีมชาติเบลารุสในวันที่ 2 สิงหาคมตามเวลาประเทศไทย 2 ทุ่มตรงนะฮะ เกมนี้ทัพช้างศึกฟุตซอลเปิดเกมรุกตั้งแต่นาทีแรกใช้เวลาเพียง2นาทีก็ได้ประตูขึ้นนำจากวรศักดิ์ศรีรังไพโรจน์ก่อนที่โมเมดอุตมามูซาจะบวกเพิ่มในนาทีที่6ต่อด้วยประตูเรียงหน้าจากธนพันธ์เหลมเนียมนาทีที่10อานันต์ชัยปรวงศานาทีที่11และชาวลาศรีอาวุธนาทีที่18ทำให้จบครึ่งแรกไทยนำห่างถึง 5-0 นะฮะครึ่งหลังไทยก็ยังไม่ผ่อนเกมนะครับบุกอัดเพิ่มเติมอีก5ลูกโดยได้จากโมเมดอุสมามูซาที่ยิงประตูที่2ของตัวเองในนาทีที่21โอบานส์ฮอลกินผู้เล่นนิวซีแลนด์ทำเข้าประตูตัวเองในนาทีที่23อิทธิชาประภาพันธ์ในนาทีที่30ณรงค์ชัยจูวงสุขในนาทีที่36และปิดท้ายด้วยอลงกรณ์จันพรในนาทีที่40ทำให้จบเกมทีมชาติไทยเอาชนะนิวซีแลนด์ไปอย่างขาดลอย10-0ขาดว่าไม่ขี่ใส่ลวด ชัยชนะเกมนี้นะครับทำให้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในฐานะแชมป์กลุ่ม A ไปพบกับเบรุตรองแชมป์กลุ่ม B โดยการแข่งขันจะมีขึ้นในวันที่2สิงหาคมตามเวลาประเทศไทย2ทุ่มตรงนะฮะ ครั้งแรกในรอบ 98 ปีนักเตะอาเซียนยิงประตูแรกใส่ชุดใหญ่บาร์เซโลนา วงการฟุตบอลอาเซียนจารึกหน้าประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญนะครับเมื่อเปโดร เฟอร์นันเดสดาวรุ่งในวัย 17 ปีลูกครึ่งสเปนฟิลิปปินส์เชื้อสายอาเซียนสร้างชื่อในนามสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างบาร์เซโลนาโดยการยิงประตูในเกมอุ่นเครื่องที่เอาชนะวิสเซลโกเบ 3-1 ในนัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับประตูของเฟอร์นันเดสส่งผลให้เขากลายเป็นนักเตะเชื้อสายฟิลิปปินส์คนแรกในรอบ 98 ปีที่ยิงประตูให้กับบาร์เซโลนาได้โดยคนสุดท้ายที่เคยทำได้คือเปาลิโน อัลกาตารา ตำนานลูกหนังเชื้อสายฟิลิปปินส์สเปนเมื่อปี 1927 จากผลงานของเฟอร์นันเดสในเกมนี้รับคำชมจากแฟนบอลและสื่อสเปนอย่างล้นหลามโดยหลายฝ่ายคาดการณ์ว่าเขาจะกำลังก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมชุดใหญ่บาร์เซโลนาในกันหน้าสำหรับเปโดร เฟอร์นันเดสเติบโตในระบบเยาวชนของบาร์เซโลนาและรับการจับตามองในฐานะผู้เล่นแนวรุกที่มีเทคนิคดีเยี่ยมประกอบกับความเร็วและความไหวพริบที่โดดเด่นทำให้เขานะครับเริ่มถูกพูดถึงในฐานะเพชรเม็ดงามของทีมแคว้นกาลาตาลุญญานะฮะ สุดยอดนี่เลยพี่น้องเอ่ย แพร่ยูไนเต็ดปิดดีลต่างชาติคว้าไอคอนเสริมคมลุยไทยลีก 2 เติมเกมรุก ล่าสุดนะครับตังสนสอนมาร์คขนองศึกแพร่ยูไนเต็ดเปิดตัว เอลิสันไอคอน ก็น่าจะบราซิลเสริมเกมลุกไทยลีก 2 แล้ว ในฤดูกาล 2005-06 โดยสวมเสื้อหมายเลข 77 แพร่ยูไนเต็ดครับทีมดังในศึกไทยลีก 2 ประกาศคว้าตัวแฮริสันไอคอนศูนย์หน้าชาวบราซิล ผู้เป็นผู้เล่นต่างชาติรายสุดท้ายสำหรับฤดูกาล 2005-06 โดยจะสวมเสื้อหมายเลข 77 ลาดตระการให้กับมาร์คขนองศึกสำหรับไอคอนนะครับในวัย 33 ปีก็ถือเป็นนักเตะมากประสบการณ์ผ่านการค้าแข้งมาแล้วนะครับทั่วโลกทั้งในบราซิลกับทีมชื่อดังอย่างซาเปคูนอันเซ่ โปรตุกีซาวคูรูเซโรแอตเลติโกพาราเนเซ่และจอห์นวิลลี่อีซี นอกจากนี้เคยลดเล่นในลีกต่างประเทศกับอัลเซอร์ตาอิรักแดกู FC เกาหลีใต้รวมถึงในไทยกับราชนาวี FC พีทีประจวบ FC ชลบุรี FC เมื่อปี 2018 ถึง 2020 สุพรรณบุรี FC รวมถึงในมาเลเซียกับเซลังงอ FC และกับเวียดนามฮานอย FC ก่อนย้ายมาสู่ถิ่นแพร่ยูไนเต็ดในที่สุดนะครับ เราปิดท้ายกันที่สโมสรขอนแก่น FC นะครับทีมจากไทยลีก 3 โซนภาคอีสานนะครับได้เปิดตัวประธานสโมสรคนใหม่นะครับไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์นะครับดารานักแสดงนักร้อง เข้ามาบริหารทีมบ้านเกิดสู่อนาคตที่ดีกว่า ขอนแก่น FC นะครับประกาศข่าวใหญ่นะครับเมื่อได้แต่งตั้งโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์นะครับนั่งแท่นประธานสโมสรนะครับเพื่อที่จะให้สโมสรนั้นนะครับก้าวสู่อนาคตที่ดีกว่า หลังจากที่ ไป ทำทางด้านเกษตรศาสตร์ยูไนเต็ดนะครับ สำเร็จแล้วนะครับนั่นก็คือเข้าไปทำและสโมสรนะครับไม่ล้มละลาย มาคราวนี้เป็นโจทย์ใหม่นะครับในการบริหารทีมบ้านเกิดอย่างขอนแก่น FC นะครับโตโน่ก็เข้ามานั่งแท่นเป็นประธานผู้บริหารนะฮะติดตามต่อไปว่าจะเป็นยังไง นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่1 สิงหาคมนะครับ